เฮ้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 
ไปถึงบ้านมันก็หายแล้วอ่ะ
ฮัลโหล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 
อะไรนะ What
จะมอบหรือจะมอบ
You know บอนแจ
ไม่ได้มา
จิโนโปเจ
ไงเพื่อน มีไลน์
You know บอนแจ
บอกบอก
เลย อะไรอยู่โนบอกไปอะไรนะ
สู้คุยยัง
บาเบดิกา
อเมริกา
อเมริกา
บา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 ดิกา
ไปเรียกพี่แม็กมาคุยนะ
ที่นี่รัสเซีย
ไปเรียกพี่แม็กมาคุยนะ
บอดองชองมองชู
จะคุยรู้เรื่อง
You know
โอ
ขยะหม้อเปี้ยไม่เพื่อนขยะมาที่มาระ
้
คือโคตรได้
มีลาวด้วย
เอาหัวล้อเสือไอ้โคตรแม่ง
ภาษาเชียอะไร
<laughs> เกี่ยว
ใช่
เล่นเก่งกันเลยอ่ะพวกคุณอ่ะพวกคุณเล่นเก่งเลยอ่ะ โอ้งัดเรางัดบ้านสุดยอดยิงก็เก่งอ่ะขอชมได้ไหมอ่ะ
จะเปิดหรือจะเปิด
ขยะมาปริอัฐะเรฮาฮวยะ
โอ้โอ้ปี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 
ใส่
เมซิโปกุ
อืมโอเคไข่เลยแล้วกันเดือดเก้าสองนะลองดู เลือดเก้าสองเอ้ยได้อยู่เลือดเก้าสองลดมาเจ็ดสิบหก ลดไป สิบสิบหก
รอบแรกเป็นแปะอะไรลดห้าสิบเจ็ดชี่
ก็แสดงว่าช็อตใหญ่สิบห้าเนาะ
มันจะโดนยิงด้วยเหรอมั้ง
อืม อีหนึ่งดอก หนึ่งดอกครับผม
เออ
กำลังเสริมกำลังเสริม
นั่นแหละ มาแม่